เมื่อวันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2565 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 909 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพันเอกยศกร บุญบวรพงศ์ ผู้อำนวยการกองข่าวหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และคณะ ในโอกาสเดินทางมาตรวจติดตามผลการปฏิบัติงานด้านการข่าว และการต่อต้านข่าวกรอง รับฟังบรรยายสรุป และเดินทางไปพบปะเครือข่ายนักพัฒนา ผู้ประสานงานเครือข่ายนักพัฒนา ในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วย ณ บ้านหนองมะเกลือ หมู่ที่ 6 ตำบลดงชน อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร
ออกอากาศ ออกอากาศอยู่
เปิดให้หนูฟังได้ไหม
ได้ มันหนักดาบ <laughs> มันบ่คือปางยังน้อย
อาจารย์ตัดจอบประเด็น
ไอ้วิชัยเหรอวะ เลย ไอ้วิชัย